ตุนแพ้
เอา อืมเตะอาคูล่ามา
โทรหาโอดี้ไหม
เมื่อฉีดแล้วหน้าจอจะเขียวอันเนี้ย แล้วแล้วถ้า
เดี๋ยวค่อยเล่นนะ
ถ้าหัวใจอันเนี้ยลดหมดเมื่อไหร่เราจะกลายเป็นซอมบี้เมื่อนั้น เชื่อถึงปะ
เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิตุนเอาใหม่ดิ
โกลี่นี่คือเกม gorebox นี่คือเกม gorebox นะครับผม ถ้าผมฉีด เชื้อเข้าไปเนี่ย
บ่นน้องตุนหน่อยน้องตุนพูดมาก
เยอะเยอะ ผมจะสอนว่าถ้าผมก็ตาย นี่ แล้วนอกจากนั้นผมยังสามารถพูดได้อยู่ อืมไฮ พูดได้อยู่ แต่ไม่อยากเป็นอะอืมตาย เป็นผู้หญิงด้วย
พรุ่งนี้หนูก็สอบ
อุ๊ย ฉีดไป
เธอไม่ใช่ว่าอัศวิน
อ๋อเป็นผู้ชาย
ใจ
โอเคตรงสะพานนี้เหรอ อุ้ยว่าแต่ผมสงสัยไอ้พวกนี้คืออะไรมา โอ้ ไฮพอดีจะเดินไปไหนจะพีบอือจะเดินไปไหนจะเดินไป เฮ้ยมึงสู้มึงสู้อย่าอย่าอือเออมึงจะเดินไปไหนอือพีบ
ตื่นเลย
ดูมันกลัวดิ
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
เนี่ยมันกลัวดูดิ ดูมันดิ ดูมันกลัว มึงกลัวแล้ว
I surrender, okay?
ไม่ไม่ต้อง
นี่ตูนเกมนี้ก็สนุก โอเคกระดูกขาดกระดูกขาด
ฉีดไปดิ
ขาดเลย
เออเกมนี้หนูเคยหนูเคยเล่นตุ้นใช้ปืนไฟฟ้าช็อตให้มันแล้ว อย่ามา
ตูน ตะลุยดูมันดิ
เอาเลยดิวะ เลือดออกตีแม่งเลยปล่อยมึงลุกขึ้นมาได้ลุกบอกให้
ตะลุยดูตะลุยตะลุย
ลุก ลุก
ตุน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 
มึงลุกขึ้นดิวะอือ
ตุนระเบิด
หือ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจัดการมันได้แน่นอน
เล่นมากเลยก่อน
ก็บูมดูนี่นะ ก็บูมดูนี่นะก็บูมดูก็บูมดูทุกคนครับดูนี่นะดูนี่มันไม่รอดแน่ดูดูดู เออมันไม่รอดแน่
อยากเล่นอีก
อืม bye bye นะเพื่อน
แบบก็ทิ้ง
คุณครับบอกบอกว่าคุณครับคุณเห็นคนคุณเห็นเลือดตรงนี้ไหมครับ อ๋อเห็นครับเห็นครับ
คุณครับคุณมานั่งนิ่งๆครับคุณครับ
เห็นครับเห็นครับคือตรงนี้มันเหมือนมีแล้วพวกเราก็อยู่แถวนี้พอดี
นั่งครับนั่งครับ
มันมีคนโทรแจ้งว่า
นั่งครับ
มีคนฆาตกรรมกันที่หน้าสะพานสงสัยคนร้ายหนีไปไม่ไกลหนีไปไม่ไกล
นั่งครับ นี่ตูนโกได้นี่โกได้
เอานะเว้ยกูเอา ไปกูไปละ bye bye ไอ้ตำรวจโง่อ้ากูโง่กว่าตำรวจอีกแอะ
ตูน
แอะ
แมปแมปคาปีศาจ
แอะ
ตูนดูก่อนตูนตูน อุ้ยนี่ไงตูนมาแล้วเห็นไหมเห็นปะ ไป มาแล้วตูนดูดิ เฮ้ยตูนตดเหรอ
อืม ไอ้นี่ชอบตดอ่ะ เอาล่ะต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็มา ว่าแต่คุณพอจะเห็นคนร้ายไหมครับกูไม่เห็นกูถีบไม่สนกูถีบถีบกูไม่สน มึงเล่นมวยเหรอฮะมึงเล่นมวยเหรอ มึงเล่นเหรอ เล่นมึงเล่นใหญ่เหรอฮะอุ้ยมันเอาปืนมายิงผมเร็วมันเอาปืนมายิงมึงเอาขี้โกงเหรอ เออ ทนไม่ไหวแล้ว ใช้คำสั่งแล้ว ใช้คำสั่งไม่ไหว มึงไม่ต้องถือปืน ถือทำเพื่อ มึงดูขึ้นมามึงไม่ยิงกูมึงถือทำเพื่อ
แต่ตูนคนดูเลย
ฮะ
คนดูเลยดิ
ร้องทำไมร้องทำไม ร้องทำไม ถามว่าร้องทำไม ร้องทำไมจนนะมึงจนไหมอ่ะ อืม ใช้คำสั่งนะ โอเคส่วน
เย็นตูเย็นตูตูเดือด
อีกคนนึงยังไม่อยู่กี่กูไปละ กูไปละอืม
เดือดแล้ว
เรนเวทกูไปละเอ้ยกูว่า
นั่งนั่งนั่ง
กูตายกูไม่ได้หนีตำรวจมา
นั่งใจเย็น นั่งนั่งนั่ง
อ่ะเอาล่ะผมจะมาผมจะเอาไอ้หมอนี่มาทดสอบเชื้อซอมบี้ดูดิ
พอบอก
มาผมจะเอาไอ้หมอเนี่ยมาทดสอบเชื้อซอมบี้มา ลุกลุก
ไม่คือ
ลุกไปเนี่ย
เรียบร้อย
ไงโอ้โอ้ เริ่มแปลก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  ตำรวจนี่กูรำคาญมึงย่า มึงย่ากูบอกว่ามึงรำกูรำคาญมึง ไอ้ตำรวจ